สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอซี FC บัตชูบูสุคนเดอร์เปิดภาามากระ <มา S 1> ดิเียนอยู่เทนอยู่ชานชื่อมาเตะตลาดเอาลูก่าเหยื่อชานเนาะมนีขากะสิมาแกะเบิ่งเขา่าพันเข่าปูพลุ่งพล่ามาให้จากจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องชามสิบโลเนะาะจะฝากร้ายเมือแหละกำลังหอดเมื่อนี่เขาเลยไปเอามากับเครื่องอันปั่นไฟบอกเขาเอินนะพี่น้อง พอลุงเพ no? like like, right ิ่นกะเห็นว่าไฟดับดุลายเพิ่นก็เลยเห็นน้องพ่อใส่ห้อนเนาะเผื่อจะเลยซื้อเครื่องปั Trans ่นไฟให้หนึ่งเครื yeah. ่องแล้วพี่น้องก็ราคาก็เหมือนช็อตเหมือนซามเลยพี่น้องเพิ่นก็ให้เงินบอรพอนมาซื้อให้เนาะให้น้องพ่อใส่ก่อนแล้วเผื่็จะให้น้องพี่น้องพี่เจเพิ่ามาเนาะเพรวไฟมันดับดุอยู่บ้านเห่อนเีตอนนี้ก็เอ้าจากเอ้าเอาเฮ็ดหรือเอายางเนาะก่อนอื่นกะขอขอบุญคุณพอลุงพอลาลายเด้อที่คอยช่วยเรือลูกลานมาตลอดเนาะเพิ่นก็ส่งข้าวเปลือกมาให้ ขาวอิตาแดงเขาเตียเล่าแตะเนแรพี่น้องเขาก็เว้าแต่เฮงหละบานิพก็ส่งมาได้ทุกนอันช่วงวานเข่าววานน้ำเยอะาครจะน้ำเดี๋ยวมาให้ร้องเบิ่งก่อนเนาะบานี้เิาก็จะไปแก้เบิร์นไปแก้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ที่มาแก้ข่าแล้วก็เปิดเบิ่งพี่น้องคือสีแบบไฟดับก็คือสเย็นแล้วแหละพอใช้มาเนี้เนาะสีโบฮอนเออแหละก้ขอบุญขอบุญพ่อแม่พี่น้อง fc จะคูชลลายที่ติดตามแล้วเกาชมใหม่กับโรนไกเด้อพี่น้อง ดีใจหลายเนาะน้องไฟใชไ้ไฟกระหัวยุ่ยมอยูย่ยยป่ะไปแบ่งไปชมกันเลยพี่น้องเสื่อคปั่นไฟเนาะพุณลุงเป็นชื่อให้ให้บุพเพ็ญไปสั่งเห็นไฟมันตกดูเด็กนอนนอน่นไรไปหับมาแล้วเห็นลูกจะเป็นอะไรเบาหรือหนักใครนีส่สวัสดีพี่น้อง S <S อะไรอย่ามาเรียกคนเลยจต่คนนักก็ได้ทำอะไรเกลี่เปิ่งดูใช้มีตัวมีมาดูมีดโูมีแล้วไปเอากันตัวนี้ก็เป็นกล่องเขา้าเขาปูกคนฝากมาให้ แต่จังหวัดมาหาสารคามโหนะักสามศิลโผล่ <laughs> ยืนมาหอดองกันก็เลยไปเอา้องกันมาเลยเป็นยังไงชงกลง่องชงกลง่อง,งชอนกันเป็็จยังได้วาีินะอืมวัใหญ่เนาอธรรมดาเนาะฉากเวทบ่เบิ่บงดูขูมือฮันหนามาด้วย bèt ông mòn lên này nó bẩn quá. Oh ừ. nặng nó, mắc nạc. con bèt lắm nặng. Con bèt này. Ừ. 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 Bây giờ mình đang cái này nè, xay sạch bèt, nó bẩn rồi. Ôi khặc thế. này ừ. đi

เป็นแบตเตอรี่ก็ชงชิงบทนเนาะทมันกนระทนเดือบมาแล้วมันเชื่อมไว้ดีวยวเดเนี้ยแบตเตอรีมันมักเชื่อมลองใช้เบื้องก่อนพี่เจก็ไม่กี่ตามามลังแล้วอะเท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 ะมันกระได้ลสมุงอยูยไ่ไหนเราพรอมว่าไหมคะ เอังคูแจ้งอยู่กำไพรับน,นะแปดชั่วโมงเอาไว้ได้นะมันหาติดเียอนะหยัดบตกก้อนแบบักวกหน้ามาก็ได้ามารมาช่งได้กำลังไฟน,งนี่สิบสองนี่ร้อยวัดอันนี้สิบสองารมาเปิดพัดลมได้บอสอ่ฉากเบดฉักยังได้สักหมื่นก็ได้วระมาหมื่นสามไม่อ รวมค่าคนส่งก็ส่งขนาดจะเหมือนชามรวมเด้วค่ะแช่มือเปิดมันนแล้วจะเป็นจากว่าแม่ก็ให้ยอดแจ้งไพดับแบบพี่เจมันหอนให้อู่กับเอาเสียบใส่อัใช้เพื่อแบ่งแค่นี้ไข่เนี่ยไร่ได้ใช่เสื้อไรไยดับคือว่าตครูใช่ไหยคุณ่ฮะวยใ่ไปน้ำกระไดคองเล่นกลับมาโต๊ะ งาบุตรตอนนี้ลรงเสียบไผ่บังกระกินนี่เนาะพี่น้องมันต้องใส่ชายไผ่เนาะเสียบเข้าไปอีกเสียบข้าวหั่นบัวด้เนาะพัดลมเนาะมันบัวลอยใส่ยังได้ตอนนี้เย็นแส่พัดลมเลยนี่อืมเออเย็นช่ำเลยโอ้สบายแล้วแับนี้ค่ะใส่กบัวลอยห่อนต่อไปขอบคุณพ่อใหญ่ผนละลายเด้อผนเฮ็ดลานน้อยห้อนเนาะก็เลยให้ ส่งเงินมาให้บอพรสั่งอันนี้ให้เนาะสั่งมาไว้ก็สั่งมาก่อนเครื่องนึ่งเพล่ยงว่าชั่วงมันได้หนึ่งั่งมันใส่ได้จุ๊บั่วโมงใช้ได้อยู่ประมาณหกสั่วโมงเออไพ่ยังบ่เต็มแล้ได้หกสั่วโมงเนาะหรือว่าเต็มก็หกสั่วโมงบ่เต็มก็หกสั่วงมันคือใช้ไลน์กูห่างอยู่เย็นแห้งจะจำไปจำไปบ้านหมดเลยเออ กินหาสิบสามวัดขันขันเอาปลั๊กไฟเสียบก่นเลยบ่ได้เนาะบ่ปิน้นลองเบอ้อลองมึงดุเคยได้คือกันได้คือกันเออหนึ่ง<อ>ชั่วโมงหนึ่ชั่วโมงเสียบไว้ก่อนโอ้ยไปรับใครในแรกนี่ฮะ มีหลอดไผ่ชื่อมาใช่แห่งดีลเลยไผดับนอนบ่ได้มืดได้สองยามีแต่ปิดเมียนเวลาเฮียาใช้ก<อ>ดข้างเมียนเ,<อ>เป็นงหนาดับบด้ยฮะคักคักคักจักสิทนสำใจน้องพี่น้องเนาะมีไผไหนเคยใช้เมียนมาบอกเขาดีวิวอยู่าดีวิวอยู่บอเออบอพร้พรเป็นคนเลือกให้ได้บอพรผลสิ่หุ้นจักแบบไปสีหน้าเลือกมาสิไปกระชีดช้าของไปชื่อให้นะ ดีอยู่เห็นเขารีวิว,วอยู่เทียบเทียบเทียบไว้เพื่อไครรับเมลงมือนะช่องมือไครตกวับตกวับสุดท้ายมันเป็นน้ำมันเฉพาะเข่าหมู่บ้านเลยเป็นเบิดหมู่บ้านจะน้อยนะให้พระใช้ก้อนเดี๋ยวจะให้พี่เจให้มิวกี้พอแล้เวลาคอยออกออกไปนอนนายำจะหน่อยพอรองพระใช้พิ่นปีนี้เห็ดเห็ดแหนบ่เห็ดแหน่นะถ่ายคลิปเนี่ยมือมากกับเห็ดมือบ่ได้มากกับบ้เห็ด แกเสี่ยออกไปนอนหน้าไปเลยหาเห็ดหาฮอนพี่น้องพัดลมมันโบยบกมุนได้อยู่นะตอนนี้แกเชี่ยวเบ่งข้าวเม็ดมันจะเป็นแบบใดขนมโพยอหญ่ชูข้าวข้าวเปลือกลูกทำไมขนมขนมไปชื้อมันผิดว่ากับขนมเนี้ยมันเคยได้ขนมนี่นี่มาเบ่งรุ่นอีข้าวเปลือกเอาไปเห็ดข้าวปู๋ ที่ขั้นหมักม่วงมันหอมกหมเจอก็บอดดแดงได้หละ่ะคือมีแต่ตัวตรีบๆถ <laughs> ้าบอดดีแดงไม่หอนอันตะกะแตนตายแห่งใส่นี่แต่ตัวตรีบๆไดมันหนกกินเบิร์เราบอกต้องพัดต้องพัดเัิน่าเบะมันอันนีไลายต้องพัดก่อนคำชิยอดม,มันลายลริบดลีบขนาดเบิง่งโดยตาเปล่าหยอดลงมาเลยตัวได้รีบกรเกิร์เอายันว่ามันเบิ่งยันว่ามันกะาวถปกเด้ ตัวมันดีก็ปดอดแดงนั่นแหลเนาะปอดแดงเหลืองดเม,ม็ดมันหนาดบารรณางแกะกันทงกคนเลยหมุดกระาจากมหาชราคามนำเอาหมุดขาบแรกของข้าด้นี้นะขึ้นรถขึ้นล้นลางหรือหรือว่ามาจากอนุทะหารบ่จักจักขึ้นอยู่มองใดหรือว่าขึ้นอยู่ชวาแดนเขตรกเปล่าแกกันทุกคนหมิดน้อยแห้งอะไร บ่บ่อข้าวยาวเด้ยาวหัดนนิดน้อยอยู่คข้ายๆเจ้าเนาะเขาแก่อยู่บ่ว่าคะนี่ยจักว่ามิดหอมู่มหอมหวานให้เรามิดปุ๊มเออบ่เอาสำนิก็ได้เห็ดพันมันหลายครับคนะครับหมดกลายชะด้วย หมดมันหอมมากหมดจังขึ้นน่ะนี่คิดว่าได้เนาะทอดสก่อนมันมันรีบลายแล้วับมันบวเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับมีลายข้าวกะจะสี่เยลโลดแม่กินแม่มั้ยนะพันข้าวปลูกพี่น้องะัดซะก่อนจากปนโบนได้มันออกคนละใจกันหมืนปนโบนพอเราผัดหมดจังบีนเขาอีิตยเล่าแต่พ่อนใหญ่เพื่อนวะ ตั้งเขาเลยสีเอสคือว่าสีอ้วนอ้วนกว่านีะมันมันน้อยมันรีบเนาะมันจะจโอยให้เดีเออมันเขาสีเอสอ้วนกว่านี่นี่เเออเออลูกลูกแป๊บนึงหลังจากที่เบิ่งเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยเบิ่งเขาเรียบร้อยเนาะค่ะกัติมาเห็ดมะม่วงกวนต่อพี่น้องล่างๆล่างทำความสะอาดแล้วกัติมาแกะหัวคั่นเอาแต่เนื้อมันเนาะ เห็ดกวนบังเถื่อกอ่ะคันโบลแดกกะก็คือสิกวนใส่กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่กระปุกนะนะคือสิโบเลตากชาตากนี่พลอใส่นี่หมักกินหมักกินได้มาฮิ่งไว้เผื่อจะหมักกินกันเบอร์อะี่น้องเอ้ยเนาะเคยชิเล่เนี่ยฮิ่งเติบอยู่เด้เนี่ใช้เวลาบักต้นนยางเลยกะสุดท้ายนี่ก็ขล้องขบุญกุ้นพะลุ่มพลายลายคลองพอดีดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเย็บดีได้ของไข่กับยาห์นี่เด้อคิดยังกงให้จงมุ่งม่าบาร์ธนาอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เจริญเจริญเนาะ สบายดีป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงกันลูกฮะขอบคุณพ่อใหญ่นะไหมไอ้ไว้หนุ่มมือช่วยหนุ่มมือช่วยเขาก็ออกเขาก็ออกนี่พ่อใหญ่บุเห็นหน้านี่ยไหมเอาก็ออกจางพรมแม่อะแม่ฮอตแล้วนี่ยไหมแม่จะพาเขวัในเฮือนนี่ไว้ไว้ในเฮือนมือกี้เขาว้ขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้าพ่อใหญ่ใช่ขอบคุณจ้าพ่อใหญ่ อยู่ดีมีแฮงเดอร์สิมืกี้มันออกมาเาลยนั่งมีกี้ไม่ออกมาเลยเด็พี่น้องไปแล้วเด้อบาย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 ลูกบายบาย